สวัสดีครับ เช้าวันที่ 4 ครับ วันนี้ก็จะมาลงวิดีโออีกครั้งครับ เรื่องเครื่องเสียงต่อจากคลิปเมื่อวาน วันนี้จะมาลงเรื่องเครื่องขยาย power amp ครับ ที่ขับดอกลำโพงที่อยู่ด้านหลังครับ ที่ถ่ายไปเมื่อวานนะครับ นี่คือชุดขับขุมพลังใช้ขับลำโพงทั้งหมดครับ แต่ลำโพงอาจจะมียังไม่ครบตาม ถ้าดูตามรูปนะ power จะค่อนข้างมีเยอะกว่า แต่เดี๋ยวจะค่อยมาเติมทีหลังแล้วกันครับ ก็ค่อยมีค่อยทำไปครับ มันคือไม่เร่งรีบครับ ทำไปเรื่อยๆครับ ดูตามจังหวะเอาครับ ตามความเหมาะสม ก็อันนี้ครับ เดี๋ยวจะไล่ระบบว่าตัวไหนขับอะไรยังไงบ้างครับ มาดูที่ตัวแรกนะครับ ตัวนี้ครับ มิกเซอร์ ใช้แบรนด์ของยามาฮ่านะครับ อันนี้ 12 Channel ครับ มิกเซอร์ 12 Channel มาตรงนี้
อดัม
นี่ครับ FC FC ครับ น้าบุญ นี่เจ้าดำที่บ้านครับ เจ้าดำบ้านผมเองครับ ต่อครับ เรื่องนอกเรื่องครับ โอเค นี่ครับ ชุดเครื่องปรุงจะมีอยู่แค่นี้ครับ ไล่มาครับ เมกาเทค <laughs> เมกาเทคครับ นี่ขับกลางแหลมสำหรับใช้ขับหน้า 15 นะครับ ให้มันขับเสียงกลางแหลมหน้า 15 ครับ หน้ากลางแหลมจะมีหน้า 15 สี่ใบล่างครับ แล้วใบบนสุดจะเป็นหน้า 12 นะครับ ครับ ที่เห็นอยู่นั่นครับ โอเค เมกาเทคขับหน้า 15 ครับ ส่วน DBX สีขาว อันนี้ขับหน้า 12 ใช้ไอ้คัดเสียงกลางหน้า 12 แล้วก็คัดเสียงแหลม คัดเสียงโลทั้งหมดครับ ส่วน EQ นี่ครับ ก็คัดปกติครับ ผมเลือกใช้รุ่นนี้ครับ ก็ซื้อมารุ่นนี้ตัวแรกก็ใช้รุ่นนี้เอาเลยครับ ก็ยังไม่เปลี่ยนครับ อนาคตก็อาจจะเปลี่ยนเป็นยี่ห้ออื่น อาจจะเปลี่ยนตัวที่มันรุ่นใหญ่กว่านี้ครับ แล้วก็นี่ครับ BDS เครื่องเล่นแผ่นเพลงหรือ USB เล่นได้ครับ Power Amp ACM ACM ใช้ไว้ขับมอนิเตอร์นะครับ NPE ใช้ขับเบส ใช้ขับเสียงเบสแต่วันนี้ไม่ได้ใช้ครับ วันนี้เอามาตั้งไว้เฉยๆครับ ให้มันลงตัว DHK ครับ ขับเบส DHK ขับเบส 4 ใบครับ NPE ถ้าใช้ขับเบสก็ 4 ใบเหมือนกันครับ ของผมนี่จะเล่นเครื่องเสียงเนี่ย 4 โอห์ม เน้นที่ 4 โอห์มครับ แต่วันนี้มีลงเบสที่ 2 โอห์ม เอ้ย 2.66 โอห์มครับ มาฝั่งนี้ครับ ก็จะมีปลั๊กโหลดครับ นี่ครับ ปลั๊กโหลด พร้อมพ่วงด้วยปลั๊กเล็กอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็มาที่ power amp Sinkeva ครับ อันนี้แท่นละ 200 วัตต์ครับ สำหรับขับแหลมโดยตรงครับ นี่ขับแหลมโดยตรงครับ สองแท่นนี้ขับแหลมโดยตรง นี่ power amp ครับ power amp ตุลาใช้กับเสียงกลางหน้า 12 ครับ ขับเสียงกลางหน้า 12 นิ้วครับ Vortex ครับ 4 Channel ขับเสียงกลางหน้า 15 นิ้วนะครับ คือขับ channel ละ 2 ดอก รุ่น Power Amp Music ครับ ด้านล่างครับ เป็น MOSFET ครับ อันนี้ขับเบส 3 ดอกครับ หรือ 2.66 โอห์มนั่นเองครับ นี่ครับ ที่ใช้ครับ โอเคครับ นี่ฝั่งขวานะครับ ฝั่งซ้ายก็เหมือนกันครับ ไม่ต่างกันครับ ระบบแบบเดียวกันครับ ผมพยายามวางระบบให้มันเหมือนกันนะครับ นี่ครับ ฝั่งซ้ายก็ปลั๊กโหลด แล้วก็ปลั๊กเล็กอีกตัวหนึ่ง power amp ครับ ก็เหมือนฝั่งซ้าย เอ้ย เหมือนฝั่งขวาครับ โทษทีครับ นี่ครับ ก็ power amp ตุลาอีกครับ ขับเสียงกลาง Vortex ขับเสียงกลาง แล้วก็ power amp music ครับ ขับเบสครับ 2.66 โอห์มครับ ขับเบส เสียงกลางในใช้ 4 โอห์มหมดเลยครับ เสียงกลางจะเน้น 4 โอห์มครับ จะไม่เน้นให้เป็นอันอื่นครับ 4 โอห์มเท่านั้นครับ แต่เสียงเบสอาจจะมี 4 โอห์มหลักๆ แล้วก็มี 2.66 โอห์มบ้างครับ ก็อย่างรอบนี้ครับ 2.6 โอห์ม อันจริงถ้าจะใช้ 4 โอห์มก็คือใช้ NPE ด้วยครับ แต่ผมจะขอลองแบบนี้ดูก่อนครับ อันนี้จะทดสอบแบบนี้ก่อน ก็จะมีประมาณนี้ครับ แท่นขับเบส นี่ครับ ชุดเครื่องเสียงที่ผมมีอยู่ณเวลานี้ที่ใช้อยู่ณเวลานี้ แต่ว่าไม่ค่อยได้เปิดครับปีหนึ่งก็ มาเปิดครั้งหนึ่งอย่างมากก็2ครั้งแค่นั้นครับ นี่ครับไม่ได้รับงานอะไรครับเพราะว่า ปกติทำงานอยู่ กรุงเทพอยู่แล้วครับก็ไม่มีเวลามา ก็มีเก็บไว้เอาไว้เปิดแบบนี้แหละครับ หรือไม่ช่วงที่ เครือญาติพี่น้องตัวเองมีงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไป เช่าของใครมาเปิดเรามีของเราเป็นตัวเองครับ ของผมเนี่ยทำเครื่องเสียงแบบจัดอยู่ในจำพวกประเภทคนบ้าเครื่องเสียงนะครับที่จะทำอย่างนี้ถ้าคนทั่วไปไม่ทำนะครับ ทำอย่างนี้ ถือว่า บ้าจริงๆครับถึงจะทำนะถ้าไม่ทำ ถ้าไม่บ้าเนี่ยไม่ทำนะครับแบบนี้ <laughs> คนปกติทำไปนี่ก็มีแต่ว่าขาดทุนนะถ้ามองดูโดยภาพรวมเอาไปทำอย่างอื่นมีประโยชน์มากกว่า อันนี้ผมจะจำกัดพิเศษว่าผมคนบ้าเครื่องเสียงครับ ไม่รู้ใครคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ครับ มิกเซอร์ ลำโพง นี่ครับลำโพงที่มันขาดคือถ้าไม่ ลงอีกชั้นหนึ่งให้เป็น3ชั้นมันจะลงโอมพอดีเลยนะครับมันจะพอดีเลย มันจะครบแท่นของมันพอดีเลยครับ แล้วก็เสียงกลางก็อาจจะ ประมาณนี้แค่นี้หรือไม่ก็อาจจะเพิ่มเสียงแหลม ก็จะประมาณนี้ครับ เรามาดูที่ นี่ครับสายไฟโอ้โหจะรกมากนะข้างหลังเนี่ย จะเป็นอะไรที่รกมากครับ สำหรับผมนะคนอื่นจะคิดยังไงไม่รู้แต่ผมว่าคนอื่นก็น่าจะคิดเหมือนกันครับผม มันเป็นอะไรที่รกมากครับโอ้โหไม่อยากจะคิด เครื่องเสียงใหญ่มันจะเป็นประมาณนี้ครับรกสุดๆครับโอ้โห ต่อสายยังไงนี่วุ่นไปหมดนะครับนี่ครับ เรื่องรกไม่ต้องพูดถึง มาดูครับสายไฟก็นี่ครับสายลำโพง สายลำโพงนี่ก็โอ้โห ชีวิตยุ่งเหยิงวุ่นวายมากครับ ส่วนนี้เครื่อง เรียกอะไรเครื่องเล่นไฟครับเป็นเครื่องเล่นไฟตามจังหวะเพลงครับ ปรับได้3สเต็ปนะครับ แล้วก็นี่ครับ แผงระบบไฟครับ ผมก็จะตั้งอย่างนี้ครับ ก็ประมาณนี้ครับเล่น นี่ครับเสียงกลางให้ดูใกล้ๆ โอเค นี่ครับเบส12ใบ ก็จะประมาณนี้ครับ อุปกรณ์ที่ใช้อยู่ที่ผมมีใช้อยู่ ลืมบอกอีกเรื่องหนึ่ง สเต็ปครับ เครื่องสเต็ป นี่ครับ สเต็ปตัวนี้เห็นเล็กๆอย่างนี้โอ้โหหนักมากนะครับ หนักหนักโคตรๆครับ ยกคนเดียวนี่ไม่ไหวครับ ต้องยกสองคนตัวนั้นมันหนักมากครับ ผมใช้สเต็ปตัวนี้ครับ นี่ฮะระบบที่ผมใช้อยู่ นี่ผมปรับไฟมาที่ 240 เพราะมันกินกำลังไฟมากครับเครื่องผม เวลาผมปรับไฟมาประมาณนี้นี่ พอใช้เปิดงานจริงๆมันจะลดเหลือถึง 220 219 เลยนะครับเพราะ เครื่องผมเนี่ยจะเป็นเครื่องที่กินกระแสค่อนข้างสูง หม้อแปลงหมดเลยนะครับ ผมได้เลือกใช้หม้อแปลงครับ ผมจะชอบหม้อแปลงระบบไฟที่ว่าดู รุนแรงดุดันนะแต่ข้อเสียมันก็อาจจะแบบหนักหนักไปหน่อยครับหนักมากเลยล่ะไม่ใช่หนักไปหน่อย นี่ครับที่ผมใช้ step down ครับ ผมใช้อยู่ตัวนี้คือเป็นรุ่น100แอมป์นะครับ รุ่น100แอมป์ นี่ครับ Max 100แอมป์ ก็ จะประมาณนี้แหละครับ มิกเซอร์ รวมถึง power ก็เดี๋ยวถ้ามีวิดีโอต่อไปก็อาจจะลงอีก อาจจะเป็นวิดีโอเสียงนะในรอบไปเปิดเพลง test เสียงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไงก็ อาจจะลงอยู่เดี๋ยวรอติดตามครับ ส่วน EP นี้ก็ ขอตัวเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ